สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยเนาะพี่ๆจ๋ารวมทั้ง4หน่อยนะคะงวดประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ผลเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับของวันที่ 22 เนาะแอดให้เด่นที่ 7 กับ 5 ไปนะคะพี่ๆจ๋าผลในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจออก 8 2 3 ล่าง 50 นะคะ 23 แอดหลุดไปเนาะ5005 มาในตารางนะคะ สำหรับในรอบพิเศษนะคะ766 ล่าง 05 05 เด่นที่ 5 ในตารางมาเด้งๆเลยนะคะ ในรอบปกตินะคะ711 ล่าง 64 นะคะ อันนี้แอดก็หลุดไปเนาะ แล้วก็ในรอบ VIP 615 นะคะ 15 นะคะ พี่ๆจ๋ามาแอดมี 51 เน้นไปที่ 51 มา 15 ในตัวกลับนะคะ แล้วก็ล่าง 02 นะคะ แอดหลุดไป กันที่ 0 ดู 02 ก็ไม่เอาพี่น้องจ๋าวันนี้มาคู่เดียวนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราตามต่อกันนะคะของวันที่ 23 นะคะ วันที่ 23 นะคะ เข้ามารับชมแล้วก็ฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะคะ อ่ะวันที่ 23 ฮานอยวันนี้ เด่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดจับคู่นะคะ ตารางตัวเด่นของแอดนะคะ ในวันนี้มี 2 3 9 นะคะ 9 หรือ 6 เนาะ 5 4 8 นะคะสำหรับเด่นสุดนะคะแอดให้เด่นไปที่ 9 แล้วก็ 4 เนาะเด่นสุดในตารางนะคะสำหรับ 9 ของแอดนะคะก็จะมี 90 91 93 95 นะคะ 41 45 48 49 นะคะ ชุดกัน ชุดกันแอดให้กันไปที่23 24 28แล้วก็เบิ้ลอย่าลืมนะคะ22ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอด เน้นกันนะคะสำหรับในสูตรนี้ใครชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแอดลงชุดโค้งสุดท้ายด้วยนะคะพี่ๆจ๋าแต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปเนาะ สำหรับตัวที่แอดเน้นในเด่นที่9แอดเน้นไปที่93แล้วก็95นะคะ ส่วน4เน้นไปที่48 49ชุดกันแอดเน้นไปที่24แล้วก็28นะคะหากใครไม่ชอบ9ค่อยกลับหัวเป็น6เนาะพี่ๆจ๋าสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ